สวัสดีอาจารย์วรุณและอาจารย์ดานะคะ พวกเรานิเวศแห่งพระสิรินะคะ ก็ระลึกถึงอาจารย์เสมอนะคะ แม้ว่ากายจะไกลกัน แต่ว่าเราเชื่อว่าความรักความผูกพันในฐานะที่ท่านดูแลเราในฝ่ายวิญญาณเสมอมานะคะ ก็ทำให้เรานั้นผูกพันในพระคริสต์เราใกล้ชิดกันนะคะ เราอธิษฐานเผื่ออาจารย์ แล้วก็รู้ว่าอาจารย์อธิษฐานเผื่อพวกเราจนทำให้วันนี้เราเติบใหญ่แล้วก็มี ผู้ที่ เกิดผลในทางของพระเจ้ามากมายนะคะ ขอบคุณสำหรับกำลังกายกำลังใจ ขอบคุณสำหรับความสัตย์ซื่อที่ท่านมีต่ออาณาจักรขององค์พระผู้เป็นเจ้านะคะ แล้วเราเห็นจริงๆว่าไฟแห่งพระวิญญาณเป็นคำตอบของชีวิตคริสเตียน ไม่ว่าเราจะเดินทางไปที่ไหนนะคะ คนของพระเจ้านั้นเกิดผลมากเมื่อเต็มล้นด้วย พระวิญญาณบริสุทธิ์นะคะ เราขอบคุณที่อาจารย์สัตย์ซื่อและต้องจ่ายราคาเพื่อให้สิ่งนี้นั้นเกิดขึ้นในประเทศไทยนะคะ เชื่อว่าพระเจ้าอวยพระพรงานการของอาจารย์ ครอบครัวของอาจารย์นะคะ ในทุกสิ่งที่อาจารย์ทำและการทรงนำของพระเจ้านั้นเกิดผลร้อยเท่าพันเท่า ทวีคูณนะคะในชีวิตของอาจารย์ เราขออนุญาตนะคะ อธิษฐานเผื่ออาจารย์แล้วก็ ครอบครัว ทุกสิ่งที่อาจารย์ทำนะคะ เราร่วมใจอธิษฐาน พระบิดาเจ้าข้าเราขอบพระคุณสำหรับชีวิตของอาจารย์วรุณ อาจารย์ดา ครอบครัว และ สิ่งที่พระองค์ทรงทำให้เกิดขึ้นในชีวิตของท่านนั้นเป็นการอัศจรรย์ ขอบพระคุณหัวใจแห่งความสัตย์ซื่อที่ท่านดำเนินมาและเชื่อฟังพระองค์เสมอ วาระนี้พระองค์เจ้าเป็นวันคล้ายวันเกิดของอาจารย์ ขอพระองค์เมตตาสัมผัสแตะต้อง ขอพระองค์รักษาเยียวยาในความเจ็บป่วยทั้งสิ้น ไม่ว่าเรื่องใดที่ท่านหนักใจอยู่ พระองค์ทรงเป็นคำตอบ และพระองค์จะประทานสิ่งที่ดียอดเยี่ยมให้ที่สุดเราจะได้เห็นด้วยกัน ครอบครัวของท่านลูกหลานเหลนหลนของท่านจะได้รับการยกชูสูงขึ้นโดยพระหัตถ์ขวาอันทรงฤทธิ์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า งานการที่พระองค์ทรงเรียกให้ท่านทำจะสำเร็จ และภยันอันตรายใดที่จะเข้ามาในชีวิตของท่านนั้นจะไม่มีเลย มาหนึ่งทางก็ต้องออกไปเจ็ดทาง ผู้ที่อวยพรท่านจะได้รับการอวยพร ขอพระองค์เมตตาด้วยเราระลึกถึงอาจารย์ดาอาจารย์วรุณอาจารย์ดา และครอบครัวของท่านรวมถึงพี่น้องใน New Hope ด้วยพระองค์เจ้าข้าอวยพระพรทุกท่านในนามขององค์พระเยซูเจ้า เอเมน
Happy birthday to you พระเจ้าอวยพรค่ะ